서울 드라마 어워즈 이공이일 아시아스타상, 대만의 장리방, 일본의 사카구치 겐타로, 태국의 피피크릿 암누야데콘, 인도네시아의 아만다 마노포 축하드립니다.
축하드립니다. 감사합니다, 시장 님.
감사합니다.
태국의 배우 피피크릿 암니아데코님은 드라마 I Told Sunset About You의 주연 배우로 남다른 연기력으로 주목받는 라이징 스타입니다.
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากขอบคุณงาน Seoul International Drama Award นะครับที่ได้เสนอชื่อพีนะครับเข้าชิงรางวัล Asian Star Prize นะครับแล้วก็ที่จริงรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้ร่วมชิงในรางวัลใน festival นี้นะครับร่วมกับนักแสดงท่านอื่น ๆ นะครับผมก็อยากขอบคุณแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับที่ทำให้พีได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่บอส ขอบคุณพี่ยง ขอบคุณทางนาดาวบางกอกนะครับที่ทำให้พีได้มาเจอแฟนๆ มากมายเลยนะครับ แล้วก็ที่จริงอยากขอบคุณ ไลน์ ที วี ด้วยนะครับที่ให้โอกาสแปลรักฉันนะครับได้มาออกบนช่องทางของ ไลน์ ที วี ครับผมก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ตัวพีเองพีอยากขอบคุณเอ่อแฟนๆ ทุกคนนะครับที่ support พีเพราะว่าทุกๆคนที่ทุกๆคนที่ support พีครับอยากทำให้พีมันเป็น motivation ให้พีครับมันเป็นแรงผลักดันให้พี่อยากจะทำงานหน้าๆออกมาให้ดียิ่งขึ้นครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับอยากขอบคุณบิวกิ้นด้วยนะครับที่ไม่ว่าเราจะเหนื่อยเท่าไหน ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ยังเดินทางมาด้วยกัน แล้วก็เติบโตมาพร้อม ๆ กันครับ ขอบคุณนะครับ thank you.
네, 수상을 진심으로 축하드립니 다.
네, 축하합니다.